นี่คือประโยชน์ของการฝึก HIIT ควบคู่กับการฝึก weight training ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้มาก่อนครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผม ผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการฝึก cardio ความเข้มข้นสูง ควบคู่กับการเล่น weight training ของเรานั่นเองครับ คือหลายๆคนเนี่ยนะครับน่าจะคุ้นเคยกับคอนเทนต์ของผมนะครับที่ผมมักจะพูดว่าถ้าอยากที่จะลดไขมันได้ดี แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อได้ดี รวมทั้งสามารถที่จะรักษามวลกล้ามเนื้อได้ดีด้วยแล้วนะครับผม คือคุณจะต้องฝึก cardio โซนสองควบคู่กับการฝึก weight training ใช่ไหมครับ แต่หลายๆคนยังไม่เคยได้ยินผมพูดในแง่มุมนี้มาก่อนนะครับว่าการฝึก HIIT เนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วมันมีประโยชน์นะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถเอามาควบรวมเข้ากับการฝึก weight training ของเราได้นั่นเองครับซึ่งเนื้อหาเนี่ยนะครับผมอย่างลึกซึ้งเนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่าครับผม
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit ทู เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit ทู ครับผม เพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit ทู ครับผม แล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit ทู ครับ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
อย่างแรกครับอยากให้ทุกคนทำความรู้จักกับการฝึก HIIT หรือว่าการฝึก cardio ความเข้มข้นสูงก่อนครับมันจะมาในหลากหลายรูปแบบมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการไปปั่นจักรยานเร็วๆใช่ไหมผมเป็นรอบๆนะครับคือปั่นเร็ว ยี่สิบ วินาทีพัก ยี่สิบ วินาทีหรือ สี่สิบ วินาทีนะครับแล้วก็กลับมาทำใหม่ครับผมนะเป็นจำนวน แปดถึงสิบสอง รอบประมาณนี้นะครับผมอย่างเช่นการเข้าคลาส อาร์ พี เอ็ม อะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นคลาสที่เกี่ยวกับเรื่องของการฝึก HIIT แบบเต็มๆเลยหรือว่าบางคนอยู่ในสวนสาธารณะครับก็จะมีการฝึก HIIT หรือว่าฝึก interval training เนี่ยนะครับเป็นประจำอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูดีๆครับผมจะมีคนที่แบบวิ่ง sprint ใช่ไหมนะครับสั้นๆนะครับอาจจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีครับแล้วก็พักแล้วก็กลับมา sprint ใหม่ครับหรือว่าถ้าเกิดเราดูในฟิตเนสครับเราก็จะเห็นกลุ่มคนที่ฝึกพวกกลุ่ม circuit training นะครับหลายหลายกลุ่มเลยทีเดียวครับผมบางทีก็เข้าคลาสกันนะครับหรือบางทีเนี่ยนะครับผมก็ฝึกกันเองนะครับก็จะเป็นวิธีการฝึก HIIT นะครับที่ต้องบอกเลยว่าไม่มีวิธีไหนนะครับที่มีประโยชน์สูงสุดนะครับทั้งหมดคือมีประโยชน์ทั้งหมดโอเคไหมครับขึ้นอยู่กับว่าคุณสะดวกใจกับการฝึกในรูปแบบไหนแค่นั้นเองนะครับผมนี่คือเป็นรูปแบบของการฝึก HIIT ครับและก็จะมีอีกการฝึก cardio หนึ่งครับผมที่เรามักจะทำกันคือการฝึกแบบ LISS Low Intensity Steady State Cardio ครับคือการอาจเดินชันปั่นจักรยานไปเรื่อยๆเหนื่อยๆครับผมหรือว่าการขึ้น Stairmaster หรือแม้แต่การวิ่งจ็อกกิ้งก็อยู่ในกลุ่มของการฝึก LISS ก็คือ Low Intensity Steady State Cardio เช่นกันครับซึ่งทั้งสองอย่างนี้ครับผมมีประโยชน์ทั้งคู่นะครับแต่วันนี้ผมจะมาบอกถึง benefit นะครับพูดถึงเรื่องของประโยชน์ของการฝึก HIIT ควบคู่กับการฝึก weight ว่ามันช่วยอะไรคุณได้บ้างครับมาในข้อที่หนึ่งครับผมนั่นคือมันช่วยให้เราสามารถเผาแคลอรี่ได้มากขึ้นนั่นเองครับผม การฝึก weight training แน่นอนว่ามันช่วยทำให้เราสามารถเผาผลาญไขมัน แล้วก็สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เยอะอยู่แล้ว และในระยะยาวครับเราจะมีระบบการเผาผลาญที่เร็วมากขึ้นเนื่องจากว่าเราสามารถเพิ่มในมวลของกล้ามเนื้อได้ ในปริมาณที่เยอะขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับผมทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถเผาผลาญไขมันได้ดีมากขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณควบคุมการฝึก HIIT เข้าไปด้วยนะครับผม จะทำให้คุณเจอกับภาวะ อี พี โอ ซี นะผม Excess Post Exercise Oxygen Consumption ครับหรือว่าอาการ After Burn Effect ก็คือการที่ร่างกายสามารถเผาผลาญได้เพิ่มสูงขึ้นหลังจากที่เราฝึก cardio ความเข้มข้นสูงแล้วนั่นเองครับผมซึ่งโดยงานวิจัยครับค้นพบว่าเราสามารถเผาผลาญไขมันได้เพิ่มสูงขึ้นหลังจากที่เราฝึก HIIT เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในบางเคสสามารถไปได้ถึง สามสิบหก หรือ สี่สิบแปด ชั่วโมงเลย ขึ้นอยู่กับว่าความเข้มข้นในการฝึก HIIT ของคุณเนี่ยนะครับมันเข้มมากแค่ไหน ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาตัวของการฝึก weight training มาควบคู่กับการฝึก HIIT แล้วครับ จะทำให้เกิด อี พี โอ ซี นะครับผมหรือว่าเกิด after burn effect เนี่ยนะครับที่รุนแรงแล้วก็เข้มข้นเพิ่มมากขึ้นทำให้คุณสามารถเผาผลาญไขมันได้เพิ่มสูงขึ้น หลังจากที่คุณเนี่ยออกกำลังกายเสร็จไปแล้วนั่นเองครับ มาในอย่างที่สองครับคือมันจะทำให้คุณมีความอึดที่เพิ่มมากขึ้นในที่นี้คือเรื่องของปอดแล้วก็หัวใจของคุณนั่นเองครับผมการฝึก HIIT ครับจะไปช่วยเพิ่มในส่วนของค่า วี โอ ทู max มันคือเป็นค่าอัตราที่บอกถึงการใช้ออกซิเจนในร่างกายของเราครับ คือร่างกายของเราจะสามารถใช้ออกซิเจนได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้น ยิ่งร่างกายมีการใช้ออกซิเจนที่เก่งมากขึ้นเท่าไหร่ครับผม เราจะมีความทนทานและมีความอึดมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีความทนทานและความอึดเพิ่มมากขึ้น มันจะไปส่งผลครับผมทำให้คุณเนี่ยนะครับสามารถฝึก weight training ได้เข้มข้นมากขึ้น สามารถยกได้หนักมากขึ้น และทำให้คุณเนี่ยนะครับสามารถที่จะเผาแคลอรี่ได้เพิ่มมากขึ้นใน session ของการฝึก weight training ของคุณนั่นเอง ดังนั้นการฝึก cardio ความเข้มข้นสูงครับผมเป็นตัวช่วย support ให้การฝึก weight training ของคุณมันมีคุณภาพและมีความเข้มข้น และมันสามารถเพิ่ม torque หรือว่าเพิ่มแรงบิดให้กับการฝึก weight ของคุณเนี่ยได้มากขึ้นทีเดียวครับ และนอกเหนือจากนี้ครับผมมันยังช่วยเกี่ยวเรื่องของการที่ทำให้ตัวของสุขภาพปอดและหัวใจแข็งแรงขึ้น ค่า เอช ดี แอล คือไขมันดีเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น และค่า แอล ดี แอล คือค่าไขมันเลวเนี่ยลดต่ำลงครับ และที่สำคัญเลยคือมันช่วยกำจัดค่าไตรกลีเซอไรด์ในร่างกายของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกันครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เป็น benefit ที่ดีมากๆนั่นคือ มันช่วยทำให้เราสามารถห่างไกลจากโรคหัวใจได้ในระยะยาวด้วยเช่นกันครับ ดังนั้นนะครับการฝึก cardio ความเข้มข้นสูงนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเอามาควบรวมกับการฝึก HIIT แล้วโหคุณจะกลายเป็นยอดมนุษย์เลยทีเดียว มาในประโยชน์อย่างที่สามครับคือมันช่วยประหยัดเวลาให้กับเราได้อย่างมหาศาลนั่นเองครับการฝึก HIIT ครับถ้าเกิดว่าคุณฝึกได้ถูกต้องนะครับมันใช้เวลาสั้นมากนะครับอยู่ที่เพียงแค่ ยี่สิบ ถึง สามสิบ นาทีก็จบ session แล้วครับในขณะที่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายที่แบบชอบฝึกแบบ LISS ปั่นจักรยาน หรือว่าเป็นแบบเหมือนฝึก elliptical คือใช้เครื่องวิ่งวงรีอะไรพวกนี้ครับโดยปกติถ้าเกิดว่าเราฝึก LISS เนี่ยนะครับอาจจะต้องกินเวลาเยอะหน่อยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาที ห้าสิบ นาที หรือไปถึง หกสิบ นาทีครับก็คือเป็นสาย chill ใช่ไหมกินเวลานานๆครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเป็นคนบ้านไกล เวลาน้อยหรือว่าต้องการที่จะแบบประหยัดเวลาในเรื่องของการฝึก cardio ของคุณครับผมการฝึก HIIT ถือว่าเป็นตัวช่วยหลักที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถประหยัดเวลาได้ แต่ยังคงได้ประโยชน์สูงอยู่นั่นเองครับดังนั้นนะครับ คนที่ไม่มีเวลาในการออกกำลังกายในการฝึก cardio หลัง weight training ไม่เป็นไรครับ คุณเพียงแค่ใช้การฝึก HIIT เนี่ยเข้ามาแทนที่เนี่ยแค่นี้ก็จบแล้วเนาะและมาในข้อที่สี่ครับมันช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการสร้างกล้ามเนื้อให้กับเราครับ อันนี้มีงานวิจัยมานำเสนอครับผมนะโดยที่เขาทำการทดลองครับผมนะครับและค้นพบว่าการที่กลุ่มคนนะผมที่ฝึก HIIT ควบคู่กับการฝึก weight training ครับผมจะช่วยทำให้คนกลุ่มนี้มีพละกำลังที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีความทนทานที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้การฝึก HIIT เข้ามาควบรวมเข้ากับการฝึก weight training ของเราครับผมนะครับจะช่วยนะครับทำให้คุณมีพละกำลังเพิ่มมากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณมีพละกำลังเพิ่มมากขึ้น การกระตุ้นกล้ามเนื้อก็จะดีมากขึ้น การทำลายเส้นใยกล้ามเนื้อก็จะดีมากขึ้นครับและมันจะทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างมีคุณภาพเพิ่มมากขึ้น จากการที่คุณฝึก HIIT เป็นประจำนั่นเองครับและอีกงานวิจัยหนึ่งครับผมนะเขาไปค้นพบมาว่าการฝึก HIIT ควบคู่กับการฝึก weight training ครับเมื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มคนที่ฝึก weight training เพียงอย่างเดียว แล้วก็กลุ่มคนที่ฝึก weight training ควบคู่กับการฝึก cardio แบบความเข้มข้นต่ำครับ กลุ่มนี้นะผมจะมีค่า lipid profile นะครับที่ดีขึ้นค่า lipid profile ในที่นี้คืออะไรก็คือค่า เอช ดี แอล คือไขมันดี แอล ดี แอล คือไขมันเลวแล้วก็ค่าไตรกลีเซอไรด์เนี่ยนะครับผมดีขึ้นนะครับอย่างมีนัยสำคัญอย่างที่ผมบอกไปเมื่อข้อที่แล้วครับผมคือมันช่วยเกี่ยวเรื่องของระบบเลือดของเรา แต่สำหรับหัวข้อนี้ครับคือเป็นงานวิจัยที่ยืนยันชัดเจนเลยว่ามันช่วยเกี่ยวเรื่องของระบบเลือดของเราเนี่ยอย่างชัดเจนครับซึ่งถ้าเกิดว่าตัวของระบบเลือดของเราดีขึ้นครับผมจะทำให้สุขภาพของเราเนี่ยนะครับภาพรวมดีขึ้น และที่สำคัญเลยครับถ้าเกิดว่าคุณนะครับผมฝึก weight training เป็นประจำควบคู่กับการฝึก HIIT ครับมันจะช่วยนะครับผมทำให้คุณเนี่ยสามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องทั้งในเรื่องของกล้ามเนื้อ แล้วก็สุขภาพของคุณโดยรวมเลยนั่นเองครับแต่ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วการฝึก HIIT เนี่ยนะครับเราจะเอามาควบรวมเข้ากับการฝึก weight training ได้อย่างไรนะครับเราสามารถทำได้ สอง รูปแบบนะครับคือการแยกฝึกนะครับสมมุติว่าคุณสะดวกกับการฝึก HIIT ในเวลาเช้าใช่ไหมครับก็คือมาฝึก HIIT เช้า แล้วก็แยกเวลาในการฝึก weight training เนี่ยออกไปเป็นช่วงเย็นครับคือให้อยู่ห่างจากกันเนี่ยนะครับอย่างน้อยที่สุดคือ สี่ถึงห้า ชั่วโมงครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณฝึก HIIT ก่อน แล้วคุณไปฝึก weight training นะครับคุณจะไม่มีแรงในการฝึก weight โอเคไหมครับดังนั้นคุณต้องเปิดโอกาสให้ร่างกายเนี่ยนะครับมีการฟื้นตัวก่อน และคุณต้องได้รับสารอาหารหลังจากที่คุณฝึก HIIT ไปแล้วด้วยครับจะทำให้คุณเนี่ยนะครับสามารถที่จะฝึก weight training ได้อย่างมีคุณภาพ หลังจากที่คุณเนี่ยฝึก HIIT เสร็จไปแล้วในตอนเช้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณสะดวกกับการฝึก HIIT ในช่วงเย็นนะครับก็คือให้ไปฝึก HIIT เย็น แต่ให้ฝึก weight training ก่อนในช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายของคุณครับก็จะเป็นอะไรที่โอเคมากๆเช่นกันครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเวลาและคุณมีเวลาในการฝึก HIIT เพียงแค่เวลาเดียวครับให้คุณฝึก HIIT หลัง weight training เท่านั้นนะครับคือฝึก weight เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับคุณสามารถฝึก HIIT ต่อได้เลย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับแต่คำแนะนำของผมนะ แล้วก็ข้อควรระวังครับคือคุณไม่ควรฝึก HIIT ก่อนที่คุณจะฝึก weight training เพราะมันจะทำให้คุณภาพของการเล่น weight ของคุณมันแย่ลงนะครับดังนั้นนะครับผมการฝึก HIIT เนี่ยนะครับไม่ควรฝึกก่อนเล่น weight โอเคไหมนะครับผมอันนี้คือเป็นคำแนะนำของผมโดยตรงเลยครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดคุณรู้อย่างนี้แล้วนะครับให้ลองเอาตัวของการฝึก HIIT เข้ามาควบรวมเข้ากับการฝึก weight training ของคุณครับผมการฝึก HIIT นะครับคุณสามารถทำได้ ส สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำทุกวันครับผมบอกเลยว่าคุณภาพของการฝึก HIIT ของคุณเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับดังนั้นคือ cap ไว้ครับกำหนดไว้เพียงแค่ สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์เนี่ยนะครับแค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับการที่จะช่วยทำให้การฝึก weight training ของคุณมันดีขึ้น และจะทำให้คุณภาพของการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็สุขภาพภาพรวมของคุณเนี่ยนะครับมันดียิ่งขึ้นไปอีกและที่สำคัญเลยคือมันประหยัดเวลาโคตรๆเลยอันนี้คืออยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดความดีๆที่ผมจะนำเสนอทุกวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ